Navy on Tour at สัตหีบ สวัสดีค่ะ ยังเจอกับนินญ่าอีกเช่นเคยนะคะใน Navy on Tour ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะนินญ่าอยู่ที่สัตหีบนะคะ แต่เราจะไม่ได้ไปเที่ยวทะเลปกติค่ะทุกคน วันนี้นินญ่าจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะแสมสาร โอเคค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะนินญ่าได้อยู่ตรงบริเวณของอาคารต้อนรับค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วค่ะ เดี๋ยวนินญ่าจะพาทุกท่านนะคะ ไปซื้อตั๋วกันเลย ตรงเกาะแสมสารนะคะ จะอยู่ภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะคะ ซึ่งพอมาที่สัตหีบก็สามารถเข้ามาตรงหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือได้เลย พอมาถึงก็จะเจอจุดจำหน่ายตั๋วเกาะแสมสารนะคะ ซึ่งก็จะมีมาตรการการป้องกันโควิดค่ะทุกคนก็คือจะมีทั้งเจลล้างมือตรงนี้นะคะ แล้วก็สแกนอุณหภูมิติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด ลงชื่อสักหน่อย นี่ได้ตั๋วแล้วติ๊ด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 โอเคค่ะ ถ้าสมมุตินะคะ ใครมาถึงปุ๊บ มาถึงก่อนเวลาขึ้นเรือเยอะนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่านิทรรศการขนาดย่อมนะคะ ที่จัดอยู่ เพราะเนื่องด้วยนะคะ เกาะแสมสารเป็นหนึ่งใน 9 เกาะนะคะ ที่อยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ เนื่องในพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ นั่งรถมาไม่ไกลเลยค่ะทุกคนประมาณแบบ 500 เมตรเองนะคะ ก็เข้ามาถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือท่าเรือหมาจอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนินญ่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะทุกคน วันนี้นินญ่าก็มีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้ว ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยนะคะ ปกตินะคะก็จะอยู่แต่ใต้น้ำทุกคนเขาจะไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะเขามาสอนนินญ่าดำน้ำที่เกาะแสมสารค่ะ เราไปรอติดตามกันนะคะว่าเขาคนนี้คือใคร วันนี้นะคะนินญ่านัดเขาที่นี่ค่ะ เจอที่นี่พร้อมกันเพื่อที่จะขึ้นเรือไปที่เกาะแสมสารนะคะ และทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ท่าเรือที่จะไปเกาะแสมสาร นะครับ
ได้ข่าวมาว่าพี่โด่งเป็นโพไซดอนของแถวนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับ <laughs> พอได้อยู่แต่ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมเดี๋ยวเราจะข้ามเรือกันเลยไหมหรือว่าไง
<laughs> ค่ะ ข้ามไปเลยก็ได้พี่โด่ง
โอเคทางนั้นเชิญทางนี้เลยครับ
โก
เดี๋ยวไปถึงครับเราต้องไปฟังเจ้าที่เขาให้ความรู้ก่อนมันจะมีจุดที่เขาให้เราไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็เข้าไปนั่งแล้วก็จะมีเจ้าที่วิทยากรเนี่ยเขาให้ความรู้อยู่ที่เกาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนู้นนะครับเราต้องไป
อ๋อ
ลงทะเบียนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือไปนั่ง ตรงในศาลานะครับเขาก็จะมีเจ้าที่วิทยากร เราก็ฟังบรรยายเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกัน
อะ โอเคค่ะไปเลยกิจกรรมรอบหาดเราจะอยู่ยันเที่ยวสุดท้ายบ่าย 3ก็ได้ถูกไหมคะ
ได้ครับได้คือแล้วแต่เราแต่ว่าที่เขาแจ้งไว้ก็คือเป็นรอบเรือที่กลับ
อ่าฮะ
ถ้าใครต้องการจะกลับก็คือให้ขึ้นรถเนี้ย
ค่ะ
เขาก็จะเดี๋ยวเขาจะประกาศเรียกครับ
อ๋อ
ใครที่แบบว่าต้องการจะเดินทางกลับเนี่ยก็ต้องขึ้นรถนี่แล้วกลับมาที่ท่าเรือฝั่งนี้
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าเกาะแสมสารมันมีเป็นเที่ยวทั้งทะเลแล้วก็เที่ยวแบบว่าภูเขาป่าด้วยหนูเข้าใจว่ามันมีแค่ดำน้ำ
จริงๆแล้วมีพันธุกรรมพืชด้วยครับอย่างที่
อ่า
ผมบอกไปก็คือตั้งแต่บนบกยันในน้ำ
ค่ะ อ๋อพันธุกรรมพืชบนบกด้วยอ่า
อนุรักษ์ ทั้งหมด ใช่ครับ ถึงแล้
ว้า วถึงแล้ว
ว
อุ้ยนั่นตัวอะไรปูยักษ์
นี่ครับมีปูใช่ปูยักษ์นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูปูแต่ว่าตอนนี้ครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหลุย นี่เป็นไงฮะปูนะครับ
นี่ครูปั้นเองหมดเลยเหรอคะ
จ้า ก็มีทีมงานมีเด็กๆมาช่วย
ว้า
ไม่ทำคนเดียวหรอก
อ๋อปั้นกี่วันเสร็จแล้วคะ
ทำ
เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ย แล้วก็
อ๋อ
คนที่เข้ามาไกลๆบ้างก็มี
ช่วยทำใช่ไหมครับ ใครที่จะทำกิจกรรมทางน้ำเขาก็จะมาติดต่อตรงนี้นะครับในส่วนของห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ตรงนั้นนะครับแยกชายหญิงชัดเจนนะครับ
อ่าชุดมา
ใช่ไม่มีชุดว่ายน้ำนะครับสามารถมาติดต่อ ขอซื้อได้นะครับ
นี่ ไม่แพงนะทุกคน
เห็นไหม
นินญ่าคาดว่าอาจจะต้องซื้อกางเกง
ไว้เล่นน้ำนะครับเป็นผ้าอย่างดีเลย ใครที่ต้องการจะ ซื้อเครื่องดื่มนะครับก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้นะครับ
มีทั้งชูกำลังน้ำหวงน้ำหวาน
แล้วเขาก็มี ป้ายแนะนำนะครับชนิดของปลานะครับตามแนวปะการังเขาสามารถมาดูได้
ครับ
คิดค่าบริการยังไงครับในส่วนของดำน้ำ
ค่าบริการนะครับค่าบริการในการดำน้ำท่านละ
ใช่
50 บาท จะมี snorkeling ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ snorkeling ก็จะมีการแนะนำการใช้อุปกรณ์ โดยจะมีเจ้าหน้าที่เราแนะนำการใช้นะครับ ว่าปรับแต่งยังไง แล้วก็ไปลอยตัว สอนระบบ ควบคุมการหายใจในน้ำนะครับ
เดี๋ยวนินญ่าว่านินญ่าอยากจะแวะขึ้นไปถ่ายรูปที่จุดชมวิวสักหน่อยค่ะ ว้าว
เป็นไงครับ สวยไหม
สวยมาก
ตรงนั้นนะครับมันจะมีแนวปะการัง
ค่ะ
เป็นไง
นี่คือถึงยัง
นี่ไง ถึงแล้วครับ เห็นไหม
ว้าว
คือหลังจากที่เราชมวิวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลงไปด้านล่างนะครับด้านล่างมีกิจกรรมมากมายให้เราได้ทำนะครับอาทิเช่น
ใช่ เช่นเรือท้องกระจกดูปลานีโม่แบบไม่ต้องเปียกง่ายๆ แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
มีการพายเรือคายักใสและแบบเป็นลายพรางก็นั่งได้3คนคายักใสก็นั่งได้2คน และหลังจากนั้นนินยาก็จะพาทุกคนไปดำน้ำกัน
อันนี้ทีเด็ดเลยฮะ ไป
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะลงเรือท้องกระจกนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ต้องใส่นะคะ ก็จะมีเป็นชูชีพอย่างนี้นะ พี่โด่งก็ใส่ชูชีพแล้ว
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไปพายเรือคายักนะคะ ซึ่งพายเรือคายักก็ต้องใส่ชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินมาเอาชูชีพกับพี่โด่งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือดำน้ำ
เย้เดี๋ยวเราไปดำน้ำกันนะครับ
เย้
ข้างล่างก็มีปะการังค่อนข้างที่จะ
ดำน้ำ
สมบูรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนี่นะฮะเสื้อชูชีพเพราะว่าเราดำน้ำแบบ skin dive หรือแบบ snorkeling นะครับ
ก็คือที่นี่ไม่ต้องกลัวถ้าดำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถดำน้ำได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยก็จะมีพี่ๆสอนให้อยู่
พี่ๆทหารเรือนะครับเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ให้เราตั้งแต่วิธีการใส่เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะปกติเราหายใจทางจมูก ตอนนี้เราเปลี่ยนระบบหายใจมาหายใจทางปาก มันจะดูรู้สึกอึดอัดนิดนึง การเคลื่อนที่ในน้ำนะเอามือประสานไว้ที่หน้าอกลักษณะนี้พุ่งไปด้านหน้าพลิกฝ่ามือสองข้างออก ลากเข้าหาลำตัวนะครับ เราจะไม่ใช้ขานะ เพราะมีขอบเขตการดำนะ ถ้าใช้ขาเดี๋ยวเพื่อนตามมาข้างหลัง เดี๋ยวขาเราจะไปตีหน้าเพื่อนนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ไปเทสอุปกรณ์ครับตามที่พี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
ค่ะ ค่ะไปพร้อมกันเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะไปจุดดำน้ำกันนะคะ ซึ่งจุดดำน้ำนี่จะอยู่ตรง
เกาะปลาหมึกครับ
ไหนนะ เกาะปลาหมึก
เกาะปลาหมึกใช่ครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับบนเรือเราก็กำลังวิ่งไปนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลมากประมาณ400 เมตรจากชายหาดนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่จุดดำน้ำนะครับ บริเวณด้านหน้าเราวันนี้ เขาเรียกเกาะปลาหมึกนะครับนะถ้าเรามองจากมุมสูงรูปร่างมันจะคล้ายๆปลาหมึก เพราะนั้นก่อนลงน้ำก็พยายามผูกรัดมัดตึงเช็คชูชีพของตัวเองให้เรียบร้อย นะเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเอง
ก็หลังจากที่เราดำน้ำไปแล้วนะคะ ก็เห็นปะการังเยอะแยะเลยนะคะพี่โด่ง
ใช่ครับปะการังก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยมีปลาด้วย
ใช่
มีปลาค่อนข้างเยอะ
ได้เห็นปลาใกล้มากนะเมื่อกี้นินญ่านะได้จับเชือกลงไปแล้วแบบเห็นปลาแบบใกล้แบบใกล้มากตื่นเต้น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นใกล้ขนาดนั้นนะคะ
อืม ใช่ครับแล้วก็เจอนีโม่ด้วยเจอปลานีโม่
ค่ะ ใช่ เจอปลานีโม่ด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งนินญ่าก็อยากจะถามพี่โด่งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการอนุรักษ์ปะการังเนี่ยที่ถ้าเรามีไปเที่ยวกันอย่างนี้เยอะๆอะไรเงี้ยวิธีการอนุรักษ์ให้อายุของมันเนี่ยยืดยาวขึ้นอีกเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
คือหลักๆแล้วครับปะการังเนี่ยคือเราอย่าไปสัมผัสมันนะครับในส่วนของอายุที่มันจะยืดยาวหรือไม่เนี่ยถ้าเราไม่ไปสัมผัสมันนะครับมันก็มีปัจจัยในส่วนอื่นที่ว่าทำให้มันแบบว่าตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งเรื่องอุณหภูมิของน้ำอะไรพวกเนี้ยครับก็มีผลแต่มันไม่ได้เกิดจากว่ามนุษย์อย่างเดียวแต่ว่า
อืม
หลักๆเบื้องต้นอ่ะเราอย่าไป
อย่าไปจับมัน
สัมผัสอย่าไปรบกวนมัน
โอเคค่ะก็ยังไงก็ที่นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่สวยมากเลยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ แวะเวียนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่เกาะแสมสารเนาะกิจกรรมก็เยอะมาก แล้วก็วันนี้ก็
ใช่ครับ
ดีใจมากที่ได้พี่โด่งมาเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ
ยินดีมากเลยครับวันนี้
ใช่ค่ะ ก็สัปดาห์หน้านะคะ นินญ่าจะพาไปไหนนะคะ หรือจะไปเกาะแก่งที่ใดต่อนะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ